แฟนคลับเกาหลีตะโกนเสียงดังมาก บอกอะไรกับพรพรรณเกิดปราชญ์หลังเดินเข้าไปหาแฟนๆตอนแข่งเสร็จ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Spotlight แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นการพบกันนะคะของ IBK ค่ะ พบกับ เอ ไอ Pepper นะคะ ซึ่งในนัดนี้ค่ะ เอ ไอ Pepper ค่ะ แพ้ IBK คาบ้านนะคะ ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบสองต่อยี่สิบห้า และในเกมนี้นะคะ ผู้ที่ได้ เอ็ม วี พี ค่ะ ก็คือโซยองนะคะ ได้ สิบแปด คะแนนค่ะ อเบอร์คอมบี้ได้ สิบแปด คะแนน ชมพู่ทำได้ หนึ่ง คะแนน และยาสมินทำได้ สิบห้า คะแนนค่ะ เรียกได้ว่าเก็บไป สาม คะแนนเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ ไล่หลังทีม จี เอส Caltex มาแล้วค่ะ และอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่วันนี้ค่ะ เราได้นำมาฝากกันนะคะ ย้อนกลับไปวันที่ฮุนไดนะคะ พบกับ IBK ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ซึ่งในวันนั้นค่ะ แม้ IBK นะคะ จะพ่ายแพ้ให้กับทีมฮุนไดไปนะคะ ก็ได้เสียงชื่นชมจากแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ และต่างเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก และหลังจบเกมนะคะ ช่วงจังหวะที่ชมพู่ค่ะ ได้เข้าไปพูดคุยกับแฟนคลับนะคะ ซึ่งเป็นการแข่งที่ในบ้านของ IBK นะคะ แฟนคลับเกาหลีค่ะ ก็ได้ตะโกนบอกพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะว่า I love you บางคนนะคะก็บอกว่าพรพรรณ I love you I love you บางคนก็ยังบอกอีกค่ะว่า I love you so much ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับชาวเกาหลีค่ะคลั่งรักพรพรรณหนักมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เพราะว่าทั้งเก่งและแฟนเซอร์วิสที่หนึ่งไม่ใช่แค่คนไทยค่ะ แม้แต่แฟนคลับเกาหลีนะคะ ก็รักพรพรรณมากๆเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงนักกีฬาคนไทยคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ
I love you so much. I love you so much. 감사합니다. 이제 들어가야 될 것 같습니다. 감사합니다.
สำหรับตารางคะแนนในปัจจุบันนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฮุนไดค่ะ ยังเป็นอันดับหนึ่งนะคะ มี สี่สิบสี่ คะแนน สอง Pink Spider มี สี่สิบสอง คะแนน สาม จี เอส Caltex มี สามสิบสี่ คะแนน สี่ IBK ค่ะ มี สามสิบเอ็ด คะแนน ห้า Red Spark มี ยี่สิบสี่ คะแนน หก Hi-Pass มี สิบเก้า คะแนน และ เจ็ด เอ ไอ Pepper มี เจ็ด คะแนนค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าสาวไทยของเราค่ะในตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะพรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ ฮอตไม่ไหวค่ะ คนเกาหลีนะคะคลั่งรักหนักมากเลยทีเดียว รวมไปถึงสองวิภาวี แล้วก็โมเมธนชชาสุขสดอีกด้วยค่ะ สามสาวของเรานะคะที่อยู่ในลีกเกาหลีใต้ค่ะ ต่างก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเกาหลีเอง และแฟนคลับชาวไทยนะคะ ที่เข้าไปเชียร์ถึงขอบสนามค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันในทุกๆแมตช์ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ